โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับผมวันนี้ผมพัดนะครับและวันนี้เราก็จะมาสุ่มแจ็คพอตกันนะเพื่อตามหาการ์ด สมการ์ดวัตถุดิบนะฮะแล้วก็ เอาการ์ด อีเจี๊ยบนะฮะ โอเคเรามาสุ่มแจ็คพอตกันเลยครับ โอ้ย แต่ผมไม่ค่อยชอบนะเพราะมันสิบเพชรนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันแพงนะครับผม ลืมเปิดลูกบาศก์ก่อน ได้อะไรเอ่ย สอง เอาห้าครั้งนะฮะสาม สี่ ชึบ ห้าสิบเพชรก็โอเคฮะ ชวนเพื่อนก่อนดีกว่า เอาแพ็กการ์ดนะฮะ อ้าว เอานี่แหละ โอเคนะเปิดแพ็กการ์ดกันครับ ได้อะไรเอ่ย โอ้ได้เป็นการ์ด A บวกนะครับผม โอเคได้การ์ดคริสตัลมาเหมือนกันหนึ่งใบนะฮะ โอเคสุ่มต่อดีกว่าฮะ ในกล่องสมระดับสูง โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าได้ง่ายอยู่เนาะ หนึ่งแสนทอง ห้าหมื่นทอง ยี่สิบเพชร อืม คุ้มไหมเนี่ย ห้าหมื่นทอง โอ้ได้ห้าหมื่นทองเยอะมากครับ โอ้มาม่าไม่น่าคุ้มนะฮะ เจี๊ยบ A เพชรสิบครับ โอ้โหเมื่อกี้เอามาทำไมนะ โอ้เน่านะเน่าเมื่อกี้เน่ามาก ห้าหมื่นทอง หนึ่งแสนทองครับ นวันได้อะไรเอ่ย อือหือ เชต่อเลยครับ อุ๊ยอีกแล้ว เทียบโน้ต A โอ้ยลูกบาศก์ น้ำตาจีไหล โอ้ S บวกครับ เอ้ย ได้เยอะอะ G เคพอก่อน อีกสองรอบนะ อืม คุ้มหรือไม่ ตานี่ แต่ว่าได้ จี เอส มาก็ ก็ถือว่าโอเค เพราะผมต้องการไปรีออฟพอดีเลย โอเค เราลองเปิดเลยดีกว่าครับ ผมว่าก็ได้ น่าจะได้ A บวกนะฮะ อ่ะ A บวกครับ สุ่มต่อเลยไหม โอเค สุ่มต่อให้หมดเลยแล้วกันนะ โอ้โห หลังๆนี่ไม่ค่อยดีเลยฮะ แต่พรีเมียมมาก็ถือโอเคฮะ อ้าว เป็นไรเนี่ย <coughs> ไม่รู้เป็นไรนะฮะ อ้าวหลุด <coughs> ขออภัยนะหลุดออกจากเกม ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงหลุด เดี๋ยวเราเข้าไปจัดการใหม่ดีกว่าเนาะ โอเคครับ มา กันใหม่อีกรอบเนาะ อ้าว หลุดอีกแล้ว ทำไมเป็นเช่นนี้ล่ะ ทีมปิดเซิร์ฟเลย รอกันใหม่นะครับ ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า แตะหน้าจอ เอา หลุดอีกแล้ว โอ้ คงสุ่มต่อไม่ต้องขออภัยนะ ขออภัยนะที่สุ่มต่อไม่ได้จริงๆนะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันหลุดนะฮะ งง ลองอีกรอบแล้วกันเนาะ โอเค สุ่มไม่ได้นะ ขออภัยจริงๆ เพราะมันหลุดนะ โอเค คลิปนี้ <laughs> งั้นขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะกับ LINEเกมเศรษฐี <coughs> คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ และมีคำสั่งอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิป วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ